มี gentleman ท่านหนึ่งครับ ตกเรือ นอนจนลืมเวล่ำเวลาครับ เขากลับกันหมดแล้ว ไม่ไปไหนเลย สงสัยต้องปล่อยไว้นี่ครับ สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้เรากำลังจะไปล่องเรือเพื่อจับปูทะเลซีซั่น 2 นะฮะ กำลังจะเดินทางไปครับ เช้านี้ Monday วันจันทร์ทั้งวันเลยครับวันนี้ โอ้ ไปยูเทิร์นไกลเลยครับ รถเทรลเลอร์ครับ ลากอุปกรณ์ยาวไป กำลังโค้งออกมาครับ ขับโคครับวันนี้ครับ ขึ้นเขาไปลงที่ทะเลโอเรกอน โอเรกอนโอเชียน ไปกันครับ อุณหภูมิตอนนี้ 7 องศา หมอกหนามาก ดูครับ ดูครับ บรรยากาศหน้าบ้าน รวมทีมเดินทางเข้าเซเว่นวอลมาร์ทครับ แวะทานกาแฟกันก่อน ทีมงานข้างหลังครับ โอ้ ข้างหลังจะเป็น background นกอินทรียักษ์ครับ หรือว่า eagle มาแวะทานกาแฟกันที่ร้านเซเว่นเฟสเตอร์ครับ ไปกัน โอเคครับ เรามาถูกทางกันแล้วครับ มาสัมผัสคาสิโนครั้งแรกที่อเมริกาครับ อินเดียนา กำลังลุ้นอยู่ ไหนละ บรรยากาศรอบๆ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว ระวังดีครับ เซฟ หัวกำลังขึ้นครับพี่น้อง เล่นพอหอมปากหอมคอครับ เรามาแวะพักเบรก relax กันที่เซเว่น ชื่อร้านเราคือเซเว่นครับ ยายผมเข้าอีกแล้ว มาลุ้นกันฝั่งนี้ดีกว่าครับ
ถ่ายอยู่เนี่ยนะ ถ่ายแบบ
ผมเล่นนะครับทุกคน จำนวนเงินเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้ว สู้ต่อไปครับ เข้า
เขาก็ได้ไปลงหา
มาอีก มาอีก เออ เออ ลุ้นทองกันครับ อีก โอ้ย มา เออ เซเว่นฟิชเชอร์ครับ คาสิโนของเมืองนี้ วันนี้ได้กำไรครับ ถือว่าดวงดี กำลังเดินทางมา <laughs> ทีมงานเสียเงินครับ ฝั่งนี้เราได้ <laughs> โอเคครับ บรรยากาศนะครับ สตันแวน เราดูริมน้ำกันครับ สวยๆ โอ้ ตรงนี้เขาระเบียบเยอะ ต้องเดินตามทางครับ ทีมงานเราจอดพักทานรับประทานอาหารตอนกลางวันครับ มัดรวมกันเลยกับข้าวเช้า <laughs> ตอนนี้ก่อนถึงท่าเรือแบรนดอน กินเดมครับ แต่เป็น EP 2 ซีซั่น 2 ของเรา ซันแวนพาร์ค มาดูน้ำกัน โซนนี้เป็นไง บรรยากาศ ทิวทัศน์สวยงามมากครับ รอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตกปลานะครับ ที่ตกปลาเขาทำไว้ คนต่างชาติมาตก คนไทยอย่างเราไม่ต้องตกครับ เพราะว่าลืมเอาคันเบ็ดมา <laughs> งามมากครับ โอเค โอเคครับ ดูริมน้ำเรียบร้อย ขากลับเดินขึ้นมา ทีมงานเรารอเราอยู่ที่รถครับ เดี๋ยวไม่ทัน ต้องรีบไปก่อนครับ ว้าว มีฮาร์เลย์ด้วย ด้านหลังเต็มไปด้วยภูเขารอบล้อมครับ ครับริมน้ำที่เราเดินลงไปดูเมื่อกี้
เออน้ำ
อะ
งามเนาะ
สวยงามมาก
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
โอ้จระเข้
ฮะ
คอกโคได
แข
แค่
ก็เคย
อะกีดื้อ
เออขี้ดื้อแขเขาเอิ้นเล่นเนาะ
เออแย่
สวยงาม
เออ
เรามาถึงสถานที่พักแล้วครับทุกคน ก่อนไปลงตกปูกันครับ น่าอยู่มาก บรรยากาศธรรมชาติมากครับ ทำเลดีมาก เข้าไปสำรวจในบ้านก่อนนะครับ สวยงาม ห้องครัวครับ Kitchen Room Living วางเวกว้างมาก
เดี๋ยวเอาของเข้าของนี่เอากุ้ง
ครับ
เพราะว่า
ได้ที่นอนแล้ว
เอาของนี่แล้วเขามีเตียง
ห้องนี้ นอน เตียงเสริม
หน่อยตัวหนึ่งอยู่ห้องมานำอยู่
โอเค
เขานอน
นี่ restroom ครับ restroom ห้องนอนนี้ VIP มาก กว้าง ถือว่าผ่าน น่าอยู่ครับผม เราเข้ามาในห้อง Kitchen Room ครับ ห้องครัว เรียกว่ามีอะไรบ้างครับของกิน ตู้เย็น อ๋อไว้แช่เครื่องดื่มได้ปริมาณเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคเลย
มีสองห้องน้ำเนาะ
มีห้องซักผ้าด้วยครับข้างล่าง
เออ
Food area ครับผม
แอปเปิ้ล
ต้นหมากแอปเปิ้ล <laughs> สวยสวยสถานที่ตรงนี้คือว่า
กำลังลงผ่อนเฮือน
so good เลยครับผม
กำลังว่าสิเตรียมตัวไปลงเรือ
Beautiful place นะ
เดี๋ยว
โอเคครับ
ก็ได้คือกันล่ะ
ไปลุยตกปูกันต่อครับ
เออ
รวมทีมเพื่อออกล่าปูวันนี้
เออ
ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่ารอไปลุ้นกันดูครับทุกคน โอเคครับมาถึงที่หมายแล้วครับ เรามาซื้อใบ permit ก่อนครับ ใบอนุญาต <laughs> ตกปู โอเคครับ
I fucking moved up here, skipped school. I didn't want to pay the kids. They're all a bunch of pussies.
ใส่ครับ Buy to
California's a little different.
cap tab นะครับ
Oh, it is?
ใบอนุญาต
Fresno, man, coming up here and all these like, yeah, these kids smoke on grass.
โอเค ลงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
I was getting.
ปีหน้าพุ่นนะเด้
นี่ครับเราเดินไปท่าเรือ แบนดอน ตรงนี้เขาไม่ให้ลงครับ ต้องไปลงที่เดิมของ วันนั้น Get back ผู้เชี่ยวชาญด้านการมัดเชือกครับ ตกปู ขั้น master ขั้นเซียนเออ ฟาวฟาว
ใหญ่โพดบ่ได้
ฟาวเอาแบบเดิมเอาแบบเดิม
ใหญ่โพดใหญ่โพดใหญ่โพดบ่ได้
เอาไหมเอาไหม
สายมันใหญ่โพด
ลองใหม่ได้
นะ
เกี่ยวเกี่ยวหลายๆรอบแล้วจังค่อยสอดขึ้นเออ
สายมันนี่เขาดีไซน์มาแบบว่าให้มันพันกัน
ซ้อมก่อนไปตกปู
ตกเป็ดปีใดเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งเบิ่งใหม่ก่อน
คือจะออกบ่ได้
ต้องลงไปเอาอะไรมา
You can try.
มัดอีกหลายๆทบพอสายมันนี่มันยุ่ย
มันไหลอืม
แล้วสุดท้ายก็เฮ็ดเงื่อน
หมุนรอบอีกก็หมุนรอบหลายๆรอบ
พี่รอด
เออนั่นแหละ
มันไหลสายมันนี่
เออแล้วก็ดึงไปนี้มันสิทัก
เทคนิค วิชาชีพ นะครับวิชา
เอาเทปมาต่อ
โอ้เทป
เข้าป่า
ดักเทปบ่ได้เอามาเนาะ
โอ้ยมัดเนี่ยมันซ้ำเนี่ยมันก็อยู่
มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ ดอทตรงนี้เขาซ่อมแซมครับ ไม่สามารถเอาเรือลงได้ บรรยากาศดีมากครับ แต่ว่า อยากเอาเรือลงให้ได้ โอ้ขวานไม้เบ้อเริ่มเลยเอามาขวางไว้ เราจะไปยังไงเนี่ย นี่ครับอุปสรรค เมื่อมาถึงที่แต่ว่าลงไม่ได้ มาครั้งนี้ถือว่า พลาดนะครับ ถ้าเอาเรือลงไม่ได้ลุ้นกันดูอีกทีครับ เกือบฟ้าแล้วครับ สรุปแล้วเอาเรือลงได้ครับ ดอสตรงนี้ เขาเอาไม้มากั้นไว้เพื่อ ไม่ให้คน ไปเกะกะตรงนั้นครับ บริเวณนั้น อันนี้เราลงได้แล้วถือว่าผ่าน โอเค let's go ช็อตเด็ดครับ ฉากนี้ กำลังถอยเอาเรือลงแบบดุ้นสดนะครับทุกคน โอเค ยาวไปตรงๆตรงๆ โอเค ได้แล้วทุกคน นี่ครับ ตีเหล็กครับ ผู้ปลดเรือ เพราะว่าผมทำไม่เป็น ต้องศึกษาอีกนาน โอเคแล้ว สวยหรูและของแท้ <laughs> สตีเหล็ก โอเค get ready ไหนวะพี่นะ ทุกคนพร้อม ทุกคนพร้อม ไปลุย เรือเล็กควรออกจากฝั่ง แล้ว นั่งหน้านี่แหละ ปลาน
ผมยังมาคืนคำๆเหมือนเนี่ยแถวแรก
บรรยากาศยามเย็นครับผม วันนี้เรามาตกปูเลทมาก ลงเรือเวลา4 โมงเย็นครับผม เป็นอะไรที่
เดี๋ยวล่าน้ำหนักดี
private ที่สุดแล้ว
ๆหมอใหญ่ลองนั่งไงเนี่ยเดี๋ยวไปพุ่น
เรือส่วนตัว เรือเล็กคนออกจากฝั่ง ชีวิตแล้ว พร้อม you ready?
ฝาเบิ้งข้างในช่องมีปัญหาบ่
We are ready together. มาเจอเรือเพื่อนบ้านอีกลำครับ ลำที่สอง หมดแล้วครับท้องทะเลผืนนี้สำหรับวันนี้มีเรือลงแค่3 ลำ เรือจินนักเป็นอะไรที่ perfect ครับวันนี้ มาลองมารอลุ้นดูทีว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่ ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ ดีเดี๋ยวดักครับผม ดักนี้ว่า ต้องเป็นน้ำ กำลังจะมืดค่ำครับทุกคน ตะวันกำลังจะ ตก กล้องนี้อยากฟังเพลงมาริฮอนน่ามากเลย ขอสงวนไว้ก่อนเดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์ครับผม ล้อเล่น ใกล้จะถึงที่ตกปูแล้วครับ บรรยากาศ ที่สุดของที่สุด
บ่ได้
วันนี้พลาดโอกาสได้เจอแมวน้ำครับเจอแต่นกเป็ดน้ำ
นี่เรา
เพราะว่าเรามายามเย็นเกินไป แมวน้ำน่าจะเข้าที่พัก รังของมัน ไม่เห็นสักตัว เอาลองลงแถวนี้ดูก่อน
อ่า
ตรงที่ดักปูกันครับ ชมกัน โอ้ so cool กำลังลงที่ดักปูกันครับ
เฮ้ย
โยนเลย มุมนี้
เรื่อยเลย
แล้ว
ตายยัง
ตีเหล็กของเราครับตัวแทนลงที่ดักปู เทลงแล้วรอลุ้นกันครับ ขอให้เฮงๆเที่ยวนี้ เวลาจำกัด ใช่ไหมพี่ปีเตอร์เวลาจำกัด <laughs> สวัสดีครับ สะพานไม้ครับ
จังเท
มุมนี้
เอาอีหลีเนี่ย
โซนที่อยู่ของปูครับ
นี่
ชุกชุมเลยทีเดียว เราลองใส่ เครื่องดักปูตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนมาลุ้นต่อกัน รอเวลา ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ ตะวันใกล้ตกดินแล้ว
ไปต่อนอกฟังหมดละ
นี่ครับ
หาปูเด้อ
สตรีเหล็กของเรากำลังจะวางเบ็ดครับผม
ซื้อมาแต่โดนแล้วนะว่าเสียมาเฮ็ดเด่น
ลุย ลุยเลยลุยโลดลุยโลด ขั้นเทพขั้นเทพ
เอาแล้วคนถามเรื่องหลายอยู่
คนหาเบิ่งหลายอยู่
แฟนคลับเยอะครับ
โอ้ยอย่าขายหน้าเด้อ
รอเสียงปรบมือ <laughs> ถ้าได้ปู
เดือดเงยฟรีอ่ะก็เลยได้เป็นปี
โย่ แล้ว
อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวลงไปแล้ว โอเคครับติดกลับแล้วครับ เหยื่อของเรา รอม้วน
ทุกไหม ว่าได้ทบคือปลา
รอลุ้นกันครับ
มันหนีบเลยเหรอ
เบ็ดกำลังดึงครับ
ฟ้าแต่หนึ่งถีบตอมไก่มันจะวนไปไหน ในรอบเดียวแล้วเหรอ
วันใกล้จะตกดินแล้วครับรอชมพร้อมกัน สวยงามมาก
โอ้ย
เอาแล้ว
ไปแล้ว
ลุ้นกันครับ
สี่อันโอ้คาเฟ่น่ะ
เหตุการณ์ระทึก ได้แน่นอนครับชัวร์อยู่แล้ว
มันหนักเงี้ย
นักยังนอกบาด
ลุ้นว่าจะได้ตัวเล็กตัวใหญ่แค่นั้นเอง
หนักเงี้ยนะ
นักเงี้ยนักเงี้ยเบาละ
หนักเหยื่อ
มันปล่อย
เหยื่อเป็น
มันปล่อยมันขาบ
ชิ้นไก่
ครับมันปล่อย
มันบ่มัด้ขา
โอ ยฟาวครับไม่เป็นไร
แม่นบ่ ตัว
พันกัน
ไกลดอก
ลุย
เออ
<laughs> เปลี่ยนมือก่อนครับแก้
ยันเบ็ดลง
เดี๋ยวมันไป
เคล็ด พี่เบบี้ของเรา ลุย รอลุ้นกันครับ
เออ
ได้แล้วได้แล้ว
เอ็นมาบานนี้นักปานนี้ได้แท้ๆได้แท้ๆได้แท้ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดึงช้าๆดึงช้าๆนี่มันดวงให้มันนวง
นักปานนี้แม่นแท้ๆล่ะ
ติดชนิดอยู่คาที่ครับไม่รอด ปรบมือ <laughs> โอ้
บ้าตัวน้อยยังไง
วัดเบิ่งดิ
บัตรก่อนครับเพื่อจะผ่าน
มัดเบิ้งตัวน้อยอีดีโอ้มันเล่นมัดจังซี่เลยเว้ย
โอเคครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่
วันลานน้ำหนัก
รักษาธรรมชาติเราปล่อยไป
มัดยังมัดสิล่ะ สิแม่จึง
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราไม่มีของกินเดือนนี้ <laughs> ได้ไหมครับได้บ่
เออ
ได้ไหมครับ
ในแท้บ่
ชัวร์บ่
เออ เออ เดจันมีเออแย่
ระวัง
เด
หนีบมันเลยนะ
พี่ปีเตอร์โชว์นะครับพี่ปีเตอร์จะปูไม่โชว์
แย่ ได้เต็มปีเลยได้นะหนึ่งตัวแรก
โอเคได้ ผ่านไปต่อ
อันเปิดคูลเลอร์
<laughs>
เออ
ได้จริงๆ ได้แล้วครับมาแล้วโอ้ยฟาวมันหลุดดึงเร็ว
เอา
<laughs> Take the photo ว้าวธรรมชาติตอนนี้ครับ ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับผมสวยงาม เย่ล้มเลิก <laughs> นักตกปลา first time ของเรา มาตกปูกันครับ ความสำเร็จของเราได้แล้วหนึ่งตัว
Let it keep going until it stop.
ขนาด
Right there.
พอดี
จะคือเราได้เนี่ย
Right there. Good. Good.
ตัวใหญ่มาก แรกของเรา แรกของปูเขาเรียกว่าแรกแคปแท็บครับ แคปแท็บของเรา โอเคลุ้นกันตัวแรก โอเค ไม่พลาดครับมือใหม่
มาเบาแว่งเดี๋ยวเนาะ
<laughs> ยอดครับ แข็งแกร่งครับรอบแรก <laughs> ชิ้นแรก
เป็นจังไดล่ะ
กำลังดีโอ้
โอ้ อ่า
ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
หนึ่ง โอเค
ได้แล้วหนึ่งตัวต้องวัดขนาดด้วยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวครับชิ้นแรก
สอง
แคปแท็บของเรา
สามโอเค
โอ้ ผ่านแล้ว เรามี เมนูเย็นนี้ทำกินกันแล้ว อุ่นใจแล้ว อุ่นใจแล้ว มีของกินแล้ว
งงหมัดเลยทีเดียวนี่โหเด็กไม่ดึงเสื้อ
ชิ้นแรกผ่านไปได้ 3 ตัวครับ
ข้างเดียว ปูหมวกแดงๆข้าง
เออเที่ยว
ถือว่า
นี้เนาะ
ประมาณอยู่อันนี้อู้ก่อนนะ
ผ่าน
บางทีอู
เตอนี่อู้ก่อนเบิ่งกัน
้อยู่
<laughs> มีของกินแล้วตอนเย็น ชิ้นที่สองกำลังมา ชิ้นนี้ผ่านก็ถือว่าสำเร็จครับ โอเค ห้ามพลาดนะครับ โอเค ได้อยู่
ใช้ได้
<laughs> ลุ้นกันครับ
โอ้ยเดี๋ยวพ่อ
Only one MVP วันนี้ <laughs> Only person ตกคนเดียว เก็บคนเดียวครับตอนนี้ครับ เด็กใหม่ เด็กใหม่
นี่แหละคือแล้วเนี่ยมักหนึ่งตัวนี่
<laughs> เด็กใหม่ของเราทีมงาน ขยันขันแข็งมากครับ
โอ้ยขึ้นไปพุ่นมันลงมาพี่
ยิ่งกว่าเรามารวมกัน5 คนรอบแรก
ระวังเด้อ
<laughs>
เอ
ซ้อมครับงานซ้อมได้แล้ว
อได้เลยเว้ย
ตัวหน่อยรถ
ชุดที่สาม ชุดที่สามกันครับ MVP ของจริง มหาศาล
เอ็ด
พี่นั่งโชว์เนี่ย ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวได้ผ่าน ยกขึ้นสูงสูง <laughs> นี่ครับ ใหญ่มาก
ข้างในเด้บ่วัด
เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรวมทีเดียวครับทุกคน
วัดข้างใน เขาบอกหลายๆเขาบอก
เราได้ปูเป็นที่พึงพอใจแล้วครับ ใกล้จะค่ำแล้ว ก็จะเดินทางกลับกันขึ้นไป แบนดอน ท่าเรือครับ แล้วเราค่อยไปดูกันว่าได้กี่ตัวครับ โดยเฉลี่ย คำนวณต่อคนครับมาทุกรอบ คนละ 12 ตัวเอง รอลุ้นกันครับว่าขากลับ ชิ้นสุดท้ายที่เราจะไปเก็บกัน จะได้ประมาณกี่ตัวกัน
ส้มว่าได้เบียก
บรรยากาศชายฝั่ง
แนวเห็นตุ่นกันเลยเนี่ย
แถวทะเล โอ Pacific Ocean ครับ เราเรียกกัน บรรยากาศขากลับ ปิดท้ายอย่างสวยงาม นกเป็ดน้ำครับ ยามค่ำคืนครับ ถ้าพวกเราไม่มีอะไรกินย่ำค่ำคืนนี้ ก็จะไม่กินเขาครับ <laughs> มันไว้สัตว์ธรรมชาติ มีหลุดมาตัวหนึ่งครับ <laughs> ตัวน้อยเดียว
ต้มกินอะไร
Female.
เนี่ย
ตัวแม่อีกว่าหัน เอาไปปล่อย Oh, there's a female too.
สีสันของ
Yeah, that's a female.
งานนี้ครับ สีสันของงานนี้
There's another 500.
How you know the female? The fat.
ปิดคลิปอย่างสวยงามได้ตัวเล็กแถมมาครับ
มาเคยปะ
นี่ครับ ความสำเร็จการจับปูของเราได้จำนวน 60 ตัวเท่ารอบแรกที่มาครับ แต่ไวกว่า เพราะเร่งเวลามีจำกัด โอเคครับ เป็นไง หนาว <laughs> คนจับปูของเราครับ MVP วันนี้ เบบี้
Congratulations!
ครับความสำเร็จของเราได้จำนวน 59 ตัว สูสีกับรอบแรกที่มาครับรอบนี้เป็น EP 2ครับ
ไปผู้เดียว
อนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนโยโย่ สวัสดีครับ